สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมนี่ครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็ มาดูกิจวัตร แรงงานไทยในอิสราเอลครับ ออกกำลังกายหลังเลิกงาน อันนี้ครับที่แคมป์งานผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาบนคิบบุต คิบบุตที่ผมพักอยู่นะครับ หรือว่าเป็นแคมป์งานข้างบน เป็นหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีสนามกีฬากลาง อเนกประสงค์ ก็จะมีทั้งฟุตซอล สนามบาสนะครับไปในตัว อันนี้ก็มาออกกำลังกายกันครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็นนะครับ เลิกงานตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง นี่ก็จะรวมตัวกันออกกำลังกายครับ ช่วงหัวค่ำ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่ออกกำลังกาย แต่ผมยังไม่ได้มานะ ยังไม่พร้อม <laughs> ก็จะมีทั้งพี่นัน พี่วัด พี่บอย แล้วก็พี่ดำนะครับ ตะกิ๊ก แล้วก็น้องสู ออกกำลังกายกัน นี่ก็มาถ่ายพวกเราได้ชมกันครับ เอาหน่อย เอาหน่อยสุบานเอ้ย แรงยังเหลือครับ หลังจากทำงาน ยืดเส้นยืดสายมามาออกกำลังกายกัน ปกติแล้วก็จะเตะทุกวันศุกร์นะครับ ถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนที่แคมป์งานพวกที่วัดเขาก็จะเป็นเตะทุกวันศุกร์ คนน่าจะมาเยอะ วันศุกร์นี้นัดเข้ามาไหมอ่ะ นัดคนอื่นเข้ามาไหม ถ้าฝนไม่ตกใช่ไหม โอ้วันศุกร์น่าจะคนเยอะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูคลิปหนึ่งเดี๋ยวมาโชว์ดูลีลาก่อน จับตามองแล้วเบอร์ยี่สิบสอง นี่ นักฟุตบอลจาก อืม อันนี้ก็ พี่นันนะพี่นัน เออหนึ่งศูนย์ เรียบร้อย ผู้ทำประตูนะครับ อนันต์ อนันต์ยอดสังวาน จากหนุ่มนครพนมครับ มุ่งหน้าสู่อิสราเอลเพื่อมารายการนี้โดยเฉพาะ อะเขามีอะไรไอดอลลีก เราเป็นอะไรไอดอล <laughs> ไอดอลลีกเหรอเออ <laughs> ชีเล่าลีกนะครับ กีฬาเพื่อยาเสพติดครับ <laughs> โอ้ไม่ใช่ หลังเลิกหลังเลิกงานก็ต้องไปดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ตาอีเกิล นี่โอ้โหโดนจับได้โดนจับทางได้ เอาบอลไปแล้วครับ นี่มาชมบรรยากาศ ก็ปกติถ้ามีฟิลิปปินส์ก็จะมีทั้ง การเล่นบาสนะครับ ฟิลิปปินส์ก็จะมีบาส มีสนามบาส มีไฟสปอตไลท์นะ เดี๋ยวแต่ว่าสปอตไลท์มันจะ ประมาณสักห้าโมงครึ่งอะสปอตไลท์จะเริ่มเริ่มเริ่มติดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ ห้าโมงครึ่ง อันนี้ก็มีทั้งสนามกีฬา มีสนามหญ้าเทียมก็มีนะ แต่หญ้าเทียมนี่ไม่มีรองเท้าสตั๊ด ถ้ามีรองเท้าน่าจะได้ไปเล่นกันอยู่ หญ้าเทียมสนามเทนนิสก็มีนะครับ นี่ให้มาชมโอ้อันนี้มุมนี้สว่างเลย ห้าโมงเย็นอ่านี่สปอตไลท์มาแล้วครับ สปอตไลท์มาแล้วหนึ่งดวง ไฟเริ่มมาแล้วสว่างขึ้นมาเลย อ๋อนี่นะฟุตบอลมาอีกหนึ่งคนครับ มาแล้วเดี๋ยวหมุน ฮะ พี่พี่มาจอดทั้งพี่ อันนี้ก็ขึ้นมาจากแคมป์ล่างนะครับคนแรงงานไทย จากอะไรนะนี่ จากซิพิซิออน มาแล้วเดือหมุน
เวนเวนนี่เซียน
เวนิซิออน <laughs> อ้อมไปซ้าย อันนี้ก็เป็นโรงเรียนครับด้านหลังนี่เป็นโรงเรียน โรงเรียนก็มีสนามกีฬาเป็นโรงเรียนเด็กเล็ก เป็นเด็กเล็กดิมีเด็กโตด้วย โรงเรียน อ่าพี่บอยพี่บอยเชียงรายโอ้ยชนเสาข้ามคานเรียบร้อยจักรยานจักรยาน จักรยานไปก่อน <laughs> บอลออกไปแล้วโอ้โหมีลูกกงเลยนะครับ อันนี้เล่นฟรีนะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นสนามกีฬาประจำหมู่บ้านแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมาเล่นกัน บนหมู่บ้านเขาก็จะมีแค่เล่นบาส
เอาบอลบอยมาครับเนี่ยบอลบอย
บอลบอยมาแล้วขี่จักรยานไปนู่น โอ้มาแล้ว นี่ครับ อ่า อันนี้พี่ดำนะเพิ่งกลับมาจาก ไทยแลนด์ ได้สองวันก็ห้าวมาเล่นบอลละ ของแท้แน่นอนอีหลี เดี๋ยวถ้าคนเยอะๆน่าจะสนุกอยู่ แต่วันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับผมทานข้าวมาแล้วหิวข้าว หิวข้าวแล้ว กินข้าวมาก่อนแล้ว ฮะ เดี๋ยว
ไอ้ทานข้าวมาเป็นโกเนี่ย
โอ้โหกดดันอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยววอร์มไปก่อนให้ไทยวอร์มก่อนดิ
โอ้ปั่นจักรยานมาเมื่อกี้แบตหมด
เออ มาแล้วนี่นี่สาขาเล่นบอลครับชอบเล่นบอลครับ ชอบส่วนมากก็ชอบแทงแมนยูครับโอ้ไม่ใช่ <laughs> ฮะชอบแมน <laughs> ชอบเล่นบอลนี่ชอบแทงแมนยูอะ ทำไมมันออกดวงเดียวอ่ะอ๋อสองสามเริ่มเริ่มสปอตไลท์เริ่มออกนะครับ อันนี้ออกก่อนดวงแรก นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานครับเย็นๆให้พวกเราได้ชมกัน เดี๋ยวยังไงถ้าคนมาเยอะๆวันศุกร์นะครับตอนช่วง ถ้าฝนไม่ตกนะอาทิตย์นี้นะน่าจะมีคนมาเล่นเยอะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วน้องสูไปโอ้ยซ้ายอย่างเดียวเลยไม่ขวาเลยเนี่ย